สวัสดีค่ะ มิว นิษฐาและไฮโซเซน ขอบคุณคำยินดีกับว่าที่คุณแม่อวดท้องอ่อนๆ สาม เดือน เบบี้คนแรกมาแล้วค่ะ แต่งงานมีครอบครัวออกเรือนเป็นคนแรกของแก๊งเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางเอกสาวมิว นิษฐา โดยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามิวได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มไฮโซเซนทราพุทธ คูหาเปรมกิจ นักธุรกิจค้าทองคำทายาทของตระกูลคูหาเปรมกิจค่ะ ซึ่งชีวิตหลังแต่งงานของเธอก็ดูแฮปปี้มากๆ และมักจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งกับคุณสามีออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆค่ะ และก่อนหน้านี้ค่ะ มิวก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าตัวเองนั้นกำลังตั้งท้องลูกคนแรก และล่าสุดใน อินสตาแกรม ของมิว เจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิปสั้นๆ คู่กับสามี พร้อมกับแคปชั่นว่า มิวกับพี่เซนขอขอบคุณทุกๆคำยินดี และคำอวยพรที่ส่งมาถึงครอบครัวพวกเรามากๆๆๆๆเลยค่ะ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 ดีใจและตื่นเต้นมาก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 เลยค่ะค่ะค่ะเบบีมาแล้ว ประสบการณ์นี้ทำให้มิวรู้เลยว่าการตั้งครรภ์มีเรื่องที่ต้องลุ้นมากในทุกๆขั้นตอนเลยจริงๆ มิวอยากขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกครอบครัวที่อยากมีลูกสมความปรารถนานะคะ งานนี้เราก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อและคุณแม่ป้ายแดงด้วยคนค่ะ